จ้าพี่น้องพี่น้องจ้าขอสิซุปหน่อไม้นะคะโอ้เรียบร้อยแล้วนะจ้าพี่น้องเนาะ โอ้เรียบร้อยซุปหน่อไม้ใส่หยังแน่เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าใส่หน่อไม้ลงไปแล้วเนาะ ใส่พริกป่นลงไปนะพี่น้อง เผ็ดๆได้พี่น้องจ้า ใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน้อยนะพี่น้อง ใส่แนวอร่อยจักหน่อย ใส่ของหอมนะพี่น้องซอยกับมือเลยนะพี่น้อง ผักชีเลื่อย ต้นหอม นะคะ ซอยไปเลย ใบสะระแหน่เก่าๆนะพี่น้องเนาะ ใส่จักหน่อย ประมาณนี้นะคะพี่น้อง หอมแดงเนาะ ซอยซอย ซอยให้เห็นเลยจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ประมาณนี้นะจ๊ะ ตำจ้ะพี่น้อง ยั่วค่ะพี่น้องว่ามันตำดอกยั่ว ค่อยเริ่มมาเรื่องค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาใส่ก่อน มะนาวเนาะค่ะจักหน้อย ใส่มะนาวจักหน่อยเนาะ
อืม
มะนาวสดๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่จานเก่าเพิ่นนี่แหละพี่น้องใส่จานข่อยเทหน่อไม้ใส่ว่าคั่น นี่ค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ น้องจ้า แต่ว่าก็สิโรยหน้าบ่มีสะระแหน่เนาะค่ะ โรยหน้าด้วยผักชีเนาะพี่น้อง ผักชีนี่ก็แซ่บและใส่ได้พี่น้องจ้า อ๋อค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ้า นะคะแซ่บๆนำกันนะคะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันพี่น้องเดี๋ยวแคปหน้าจอไปจักหน่อยนะคะพี่น้องจ้า นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จากแล้วนะคะพี่น้อง ดีมีแฮงสุผู้สุคนมีเงินมีคำใส่ไปแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง